สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเครื่องอัดสีสเปรย์นะครับ รุ่นล่าสุดของทางร้านนะครับ รุ่นนี้ก็จะสามารถอัด กระป๋อง สองระบบได้นะครับ ที่แยก hard กับตัวเคมีไว้นะครับ ส่วนกระป๋องระบบเดียวอัดได้อยู่แล้วครับ อ่า เราก็จะมาแนะนำกันครับว่า ในหนึ่งชุดเนี่ยจะได้อะไรบ้างครับ ก็จะได้ เครื่องใหม่เลยนะครับ ลูกสูบใหม่อ่ากระบอกใส่สีใหม่ แล้วก็ฐาน ฐานหมุนนะครับ ฐานตัวยกนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ สายลม copper ที่จำเป็นต่างๆนะครับ แล้วก็ regulator นะครับ แล้วก็ กระป๋องก๊าซแรงดันอีกหนึ่งโหลนะครับ อ่ารุ่นนี้ก็ รับประกันนะครับ ระบบต่างๆนะครับหนึ่งปีอยู่แล้ว ก็จริงๆแล้วก็ดูแลกันยาวๆครับ service กันยาวๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์คันโยกนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สนใจก็ ติดต่อ ตรงมาได้เลยนะครับ หรือจะผ่านตัวแทนของเราก็ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ